เธอชนะ เราแพ้ ต้องทำตามสัญญา
สัญญา
ถ้าเธอชนะเราเนี่ย เราจะยอมติวกับเธอดีๆเลย ยินยอมไหม จำได้ยัง ว่าไงแม่จำเนียน
พี่ไปชนะเราตอนไหนหรอ พี่หนีออกจาก ไอ้ไอ้เขตวงกลมนั่นนี่
ก่อนเธอจะเดินออกไปเนี่ย เธอต่อยโดนหน้าเราไง เราแพ้
อ๋อ โดนเบาๆใช่ไหมอะ
เบาหรือแรงอ่ะก็นับว่าโดน มา เร็ว เราพร้อมแล้ว
พี่ยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะ พี่ไม่ได้เตรียมอะไรเลย แล้ว เราจะให้พี่สอนอะไรหรือตอนนี้เราเรียนอะไรอยู่ หรือ ยังไงอ่ะ พี่ไม่พร้อมเลยอ่ะ ขอเป็นวันอื่นได้ไหม
ไม่สอน ไม่กลับ
เฮ้ย
ใจมันเซ อีกครั้งอ่อนแอเลยหัวใจ